พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Harley Davidson ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ 338R ซึ่งขณะนี้มีภาพหลุดออกมาจากประเทศจีน นี่คือภาพของ Harley Davidson 338R ที่ใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์พื้นฐานของรุ่น Benelli 302S ในแบบ 2 สูบเรียง 300 ซีซี และมีการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นเป็น 338 ซีซี ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า นี่คือภาพตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมา และเตรียมแผนจะเปิดตัวในประเทศจีน จากภาพร่างต้นแบบที่ได้มีการเขียนไว้เมื่อก่อนหน้านี้ และวันนี้ทุกอย่างก็เป็นความจริงแล้วครับ ย้อนหลังกลับไปในช่วงเดือนมิถุนายน ปี 2562 Harley Davidson ได้มีการประกาศความร่วมมือกับบริษัทเฉียนเจียงมอเตอร์ไซเคิลประเทศจีน ในการพัฒนาโปรเจกต์ HD 350 ซึ่งในช่วงแรกก็คาดหมายว่าจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 350 ซีซี แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็น 338R จากภาพนี้คุณผู้ชมสังเกตดูเจนนะครับว่าไทม์ไลน์ของการผลิต HD 338R นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายน แต่เนื่องจากประสบปัญหาเรื่องของโควิด -19 จึงได้มีการเลื่อนแผนการเปิดตัวออกไป ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมที่จะมาถึงครับ ซึ่งโปรเจกต์ HD 350 หรือ Harley Davidson 338R รุ่นใหม่นี้ ทางสื่อมวลชนในยุโรปได้มีการคาดหมายว่า น่าจะมุ่งเน้นตลาดในเอเชีย หรืออาเซียน เจาะกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบ Harley Davidson ในราคาไม่แพง แต่ว่าคงไม่ได้ไปขายในอเมริกาอย่างแน่นอน ทางด้านสื่อมวลชนของอินเดียได้มีการคาดหมายเรื่องของราคา HD 338R คันนี้ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 110,000 ถึง 140,000 บาท นี่คือราคาประมาณการคร่าวๆที่อินเดียนะครับ ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยนำมาประกอบในโรงงานประกอบที่เมืองไทยของเรา ซึ่ง Harley Davidson ได้มีการเปิดดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2561 ที่ผ่านมา ก็คาดได้ว่าราคาของมันนั้นคงจะไม่แพงเกินไปนัก สำหรับภาพในคลิปวิดีโอนี้เป็น Benelli 302S ที่มีการเปิดราคาในเมืองไทย 139,000 บาท ซึ่งทาง Harley Davidson รุ่นใหม่ 338R นั้นใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงเหมือนกัน แตกต่างกันที่ปริมาตรกระบอกสูบ โดยจะเพิ่มจาก 300 ซีซีขึ้นไปเป็น 338 ซีซี และปรับเปลี่ยนดีไซน์ถังน้ำมัน ไฟหน้า ช่วงท้ายใหม่ ซึ่งก็แน่นอนว่าราคาของ 338R นั้นจะต้องสูงกว่า Benelli 302S อย่างแน่นอน คาดว่าราคาแบบพรีเมียมในเมืองไทยนั้นจะอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาท ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่า Harley Davidson นั้นจะตั้งราคาเท่าไหร่กันแน่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับโปรเจกต์ของ Harley Davidson Street 750 ผลิตที่อินเดีย เคยนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ 2015 เปิดตัวด้วยราคา 499,000 บาท จบงานปรับเพิ่มขึ้นเป็น 549,000 บาท ขายอยู่ 2 ปี ขายได้น้อยมากครับ คนไทยไม่ให้การต้อนรับ Street 750 ของอินเดียอย่างที่ควรจะเป็น ภายหลังทางฮาร์เลย์ได้มีการปรับราคาลดลงมาอยู่ที่ 469,000 บาท ก็ยังขายไม่ได้ สุดท้ายเลิกขายไปอย่างไม่น่าเสียดายครับ เพราะว่าคนไทยไม่ชอบเอาเสียเลย มาถึงวันนี้กับโปรเจกต์ HD 350 จากประเทศจีน มันคือสปอร์ตเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 338 ซีซี รูปแบบใหม่ที่ Harley Davidson ไม่เคยทำมาก่อน คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วช่วยบอกหน่อยครับว่ารุ่นนี้จะขายได้หรือไม่ได้ในเมืองไทยของเรา โดยส่วนตัวผมแล้วผมมีความเชื่อว่าเจ้า 338R คันนี้ไม่น่ารอดตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ